ทีมเทพธิดาภูมิใจเสนอ สายเลือด วังหลัง ให้เสียงภาษาไทยโดยคุณอะตอม นะจ๊ะ ฮัลโหล สวัสดีจ้ายินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ทีมเทพธิดา ChanneL เดิมอยู่กับคุณอะตอมนะจ๊ะในเกมสายเลือดวังหลัง สามร้อยหกสิบ MobiPalace นั่นเองนะจ๊ะ ก็เราก็วันนี้เราก็จะมาเป็นแบบนางในนะ นี่เป็นเซิร์ฟที่เปิดใหม่เลย โซวี เอส สิบเอ็ด นั่นเองจากเปิดมาถึง สิบเอ็ด เซิร์ฟแล้วนะ เราก็จะมาเล่นกันเลย โดยอันดับแรกเนี่ย เราต้องไปเลือกตัวละครค่ะ ซึ่งตัวละครเนี่ยก็มีอาชีพดังนี้ นี่องครักษ์ก็คือเป็นเหมือนแบบ fighter เนาะ มีทั้งผู้หญิงค่ะ เราอาจจะไปเลือกเป็นอาชีพเป็นองครักษ์ นี่มีทั้งผู้หญิงและผู้ชาย เพื่อดำเนิน story หรือโหมดเนื้อเรื่องในถัดเรื่องถัดไป นี่ค่ะ ประเภทบัณฑิตค่ะ บัณฑิตก็คือเป็นเหมือนแบบ นี่นะคะ ใช้พัดเป็นอาวุธนะ บัณฑิตเห็นไหม นี่ค่ะ หมอ หมอก็คือใช้ร่มนะ หมอก็จะเน้นแบบ ฮิวหรือเปล่านี่ ใช้ร่มเป็นอาวุธค่ะ เหมือนแบบเวทมนต์นี่เป็นหมอผู้หญิงและหมอผู้ชาย แล้วเลือกอาชีพ และอาชีพสุดท้ายเป็นพ่อครัวนะคะ นี่ เท่มาก รำสุราค่ะ อันนี้เป็นครอบครัวเพศชายแล้วก็นี่ครอบครัวเพศหญิงนะ โดยเราก็จะมาเล่นตัวละครสาธิตในเพศเป็นบัณฑิตกันดีกว่าเนาะ บัณฑิตค่ะผู้ใช้พัดเนี่ยสวยตัวละครสวยมากเลยเกมนี้เป็นเกมมือถือนะ บอกก่อนว่าเนี่ยคือเกมมือถือนะจ๊ะ นี่ค่ะ องคลักษ์ก็สายบูนะ นี่ค่ะเลือกเป็นพัดบัณฑิตค่ะถือพัด แต่ตั้งชื่อเราก็เลือกเป็นแบบผู้หญิงแล้วกัน แล้วก็แต่งมาแต่งหน้าให้ตัวละครกันค่ะ เอาตายังไงดีนะนี่ อุ้ย อันนี้อูมไปนะคะ นี่หน้าสวยมาก ชีสวยมาก อุ้ย นี่ก็สวย เอาใบหน้าที่สองแล้วกัน เราสามารถปรับเปลี่ยนใบหน้า รูปร่างหน้าตาและทรงผมได้นะจ๊ะ ในลำดับต่อๆไปนี่ค่ะ นี่ ต้องเป็นผู้หญิงผมยาว ยาวแปดเมตรค่ะ ต้องสวย นี่ปากแดง อมชมพูระเรื่อ ในตาแบบไหนดีนะ จันทราเขา คิ้วแบบเขาหางเหินช้างเอ๋อ เอาเขาห่างเหินนี่แหละมา เอาไหนดีเนี่ย เลือกแล้วกัน เอาอันนี้ที่สองแล้วกัน ชอบแบบนี้ ตาโตมาก ตาโตมากนี่ เอาแววตาสวยหรู สวยหรู เอาพะวงม่านตานี่ค่ะ เอาตาดำนะ ต้องแบบสีดำเหมือนสีนิลนะคะ เป็นแบบ Asian look นี่ ในตาต้องสีดำนะ สาวเอเชียต้องเป็นสาวจีน ตาโต นี่สวยมาก ได้แล้ว แก้มเอาคางยาวนิดนึง อ่ะ นี่หน้ายาวหน้าเรียวสวยแล้ว ปังปุริเยแล้ว ปังปุริเยแล้วสวยแล้ว เอาหน้ายิ้มแย้ม เอาหน้าแปลกใจดีกว่า ประหลาดใจ เออ wondering ตลอดเวลา อืม สวยแล้ว สวยแล้ว ตั้งชื่อซีอันนี้อะไรเนี่ย โอ้โห ชื่อยาว ใครจะไปชื่อเขายาวขนาดนั้นเนี่ย มันเป็นภาษาจีนตั้งให้เรานะ ต้องชื่อจีนจีนหน่อยสิ อ่ะ เพยเพย ตัวละครเราจะชื่อเพยเพยนะคะ เป็นลูกสาวเจ้าเมืองนะ เนื้อเรื่องก็เป็นลูกสาวเจ้าเมืองที่พ่อส่งเข้าเมืองเองค่ะ มา เราไปดำเนินสตอรี่กันเลย เออตื่นมาแล้ว เออคุณหนูตื่นแล้วเหรอเจ้าคะ เหมยซิน เรามาถึงเมืองหลวงกันแล้วหรือ นายหญิงน้อยฟื้นแล้วหรือเจ้าคะเหลืออีกประมาณหนึ่งร้อยไมล์เราจะถึงเมืองหลวงแล้วเจ้าค่ะ ร้อยไมล์เที่ยงพรุ่งนี้เราคงจะได้เห็นตำหนักเซี่ยแล้วเป็นแน่ ข้าตื่นเต้นจังเลย คุณหญิงเจ้าค่ะได้ข่าวว่าพวกโจรพเนจรนั้นยังมีพักที่เมืองในจากจับขู่ตอนนี้พวกเรากำลังหลบซ่อนตัวที่ย่านชานเมืองนี้ เราต้องระวังตัวมากขึ้น หรือว่าต้องสั่งให้เอ๋อฟูขับรถเร็วกว่านี้นะ
เจ้าขาอะไรเรา เฮ้ย เฮ้ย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 หยุด
อ๋อเกิดอะไรขึ้นน่ะ ไม่ทราบเหมือนกันเจ้าค่ะ ลงจากรถไปดู มีโจรอยู่จริงๆหรือ เราต้องระวังตัวแล้ว เออฟูเจ้าขับรถมาอะไรกันเนี่ย ทำไมนายหญิงตกใจหมดแล้วเนี่ย
มีลูกศรลอยมาจากป่ากระทันหันขอรับ เกือบทำให้หลินจึงได้รับบาดเจ็บ
ลูกศรหรือว่าเราเจอพวกโจรอีกแล้วนี่ ที่นี่อันตรายเสียจริงยิ่งนัก เราควรรีบออกจากที่กันเร็วเถิด อะไรกันน่ะ เฮ้ย <laughs> เจอแล้วจะพวกชาวบ้าน พวกเจ้า พวกเจ้ามีอะไรค่อยๆพูดค่อยจาอย่าทำให้หญิงน้อยของข้าต้องรับบาดเจ็บ เฮ้ออยู่ไหนออกมาเดี๋ยวนี้ ใคร พวกเขามองหาผู้ใดกัน ข้าเป็นเพียงผู้หญิงตัวน้อยๆออกเดินทางจากบ้านมาที่เมืองหลวง ระหว่างทางหากทำอะไรล่วงเกินก็ขอให้พวกท่านโปรดอภัยข้าเถิด พวกท่านได้ไม่รังเกียจในรถของข้ามี มีอะไรหุบปากอย่าทำเป็นไร้เดียงสา คนอยู่ในหล่ะมอบตัวออกมาแล้ว คนอะไรกัน ข้าไม่เข้าใจพวกเจ้าพูดอะไรกัน ข้ากลัวเหลือเกินเจ้าค่ะนายหญิง หืมยังจะดื้ออีกหรือ อืมต้องตายซะเถอะ <laughs> โจรป่าโหดร้ายมาแล้ว เออเออน่ากลัวจัง เฮ้ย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 มาแล้ว และพวกเจ้าต้องการคือข้าอย่าทำร้ายผู้อื่น <laughs> อย่าเรื่องมาก ฮ่ายา ฆ่ามัน พวกโจรกระจอกต้องเจอข้า เฮ้ย เฮ้ยชุบ ช่วยรบ ช่วยองค์ชายรบค่ะ
พวกท่านตามหลังมา มีเจตนาอันใด
เฮ้ย เอ้า มันต้องพากย์เสียงไหมนะเสียง
แม่นางไม่ต้องกลัว ข้าจะต่อต้านท่านเอง
ได้เจ้าค่ะข้าจะหลบข้างหลัง
อย่าเพิ่งดีใจ
ต้องสู้หลายรอบมากเลยนะเนี่ย
อ๋อ นึกไม่ถึงเลยว่าจะเป็นเจ้า
ว่าคุณชายห้าเฝ้าสุสานมาหลายปีแต่ทักษะการต่อสู้ยังดีเหมือนเดิม คุณชายห้าเจ้าติดตามข้ามานานเจ้ามีจุดประสงค์อะไรกันหรือ น่าเสียดายจริงความจงรักภักดีจากเจ้านายแลกกับความทรยศ <laughs> ว่าแต่ตอนนั้นคุณชายห้าเห็นแก่ตัวมากกว่านี้ มันก็อาจจะ หุบปากเจ้าเป็นผู้ใดกันแน่ ข้าเป็นใครงั้นหรือมองสิ่งเหล่านี้ดูเถิดอย่าให้เป็นพวกผีแล้วยังไม่รู้เรื่องอีโนอีเน่เลยเฮ้ย อะไรกันนี่ นี่มันคือตรายกฮะ ตายซะเถอะอันตรายหรือจะเป็นอาวุธลับ คำเตือนคุณชายระวังตัวด้วยเจ้าค่ะมาขอรับอะไรแล้วเป็นผู้หญิงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกระจอกหน้าแย่แล้วแม่นางลบอ้า คุณชายอ้าอุ๊ย เฮ้ย
ฮึม ถ้ายังติดข้าถ้ายังติดตามข้าอยู่อย่าหาว่าข้าไม่เตือน ถือว่าเจ้าโชคดีพวกเรากลับกันเถอะ กลับไปแล้วอยู่เฉยก็อยากกลับเลยแล้วเนี่ยจริงเหรอ อะไรของมันเนี่ยโจรพวกนี้ คุณชายได้รับบาดเจ็บตอนไหนวะมือมือของคุณชาย เออแค่แผลเล็กน้อยไม่เป็นไรอะไรแม่นางไม่ต้องห่วงข้า
หรือจะโดนอาวุธลับเมื่อสักครู่ บุญคุณที่ท่านได้ช่วยชีวิตข้าจะไม่มีวันลืมเลยในรถม้าของข้ามียาหากคุณชายไม่รังเกียจเช่นนั้นต้องรบกวนแม่นางก็เสียแล้ว
นางช่วย
<laughs> เจ้าคุณชายต้องดีใจนะคุณหนูของข้านะฝีมือเลิศกว่าใครเลยนะเหมยซีนยิบไว้สิอายเขา
เดี๋ยวเขารู้จะจับผู้ชาย ข้าเป็นคนเมืองหลวงหลายปีก่อนมีธุระต้องออกไปนอกเมืองและเผชิญกับพวกโจรที่นี่ มันอันตราย
พวกเรากำลังจะไปเมืองหลวงที่นี่เป็นรถที่รกร้างพวกโจรไม่มีเกรงกลัว
หรือคุณ
คุณชายจะไปพวกเราไปด้วยหรือเปล่าเจ้าคะไม่ซินอย่าไปเชิญคุณชายอย่างนั้นสิแต่ก็ไปก็ดีนะคะ
ที่บ้านของข้ามีธุระต้องรีบให้กลับเร็วขอบใจแม่นางที่มีน้ำใจ ที่นี่ไม่ปลอดภัยพวกท่านควรรีบออกเดินทางให้เร็วเถิด ข้าไปขอลาก่อน
ไว้เจอกันใหม่นะคะ หล่อมากคุณชายคุณชาย คำนับจากลาคุณหญิงเจ้าคะคุณชายคนนั้นดูไม่เหมือนคนเลวร้ายหากเจอคนพวกนั้นอีกเราจะถูกลักพาตัวไปหรือเปล่าเจ้าคะ เจ้ากำลังคิดอะไรอยู่ หรือเหมยซินพอเถิดนี่ก็สายแล้วเราต้องออกเดินทางกันเถิดนะ อ้าวผู้ใดทิ้งของไว้เช่นกันทำไมสับเพ่าชิ่งนี้ เหมยซินเอ๊ะเครื่องบรรณาการหรือเปล่านะข้าดูสิ จริง
นะ
นี่มันหยกตราหยกนี่นา มันเป็นของผู้ใดกันหรือ
ฝนตกเบาลงทุกทีที่นี่ดูวุ่นวายไปหมดเสียงพูดหัวเราะ อ่านไม่ทันโอ้ ที่นี่คือเมืองหลวงเมืองหลวงเปี้ยนจริงมาแล้ว รถม้าเคลื่อนมาแล้ว <laughs> สื่อข้าวโพดปะจ้าข้าวโพดปะจ้าวิคนเมืองหลวงเขาพูดภาษาอะไรกันนี่นี่ภาษาเมืองหลวงเหรอ ข่าวบอข่าวบอข่าวโพดข่าวโพดโอ้ยโอ้ยคุณหญิงเจ้าค่ะที่นี่คือเมืองหลวงเปี้ยนจริงช่างดูเจริญหูเจริญตาและคึกคักเสียจริงเจ้าค่ะ ที่นี่เป็นตลาดที่ใหญ่ที่สุดในเมืองนี้เปี้ยนจริงเลยนะแต่ตอนนี้ยังไม่ใช่เวลาที่คึกคักที่สุดหรอก คุณหนูรู้ดีจังเลยเจ้าค่ะคุณหนูเคยมาที่นี่หรือเจ้าค่ะเปล่าหรอกข้าอ่านหนังสือมา ไม่รู้ว่าคนตระกูลเสียที่มารับข้าหรือยังนะนั่นไงมาแล้วมีผู้มารับ มาแล้วโอ้ข้ามาสายน่ะ องครักษ์เวียนจิงเซี่ยหยวนจินอ่านถูกหรือเปล่ามันตะแคงน้องสาวเพ่ยเพ่ยเออ ลูกสาวท่านพ่อเจ้าเมืองภูฟูผู้เพ่ยเพ่ยขอคารวะท่านพี่เจ้าค่ะขอบพระคุณท่านพี่ที่มารับ ข้าได้ยินว่าท่านจิตเต้าได้เสนอให้น้องเขารับตำแหน่งหน้าที่ในกองพระภูษาข้าก็ยังไม่ได้ทันแสดงความยินดีกับน้องเลย มิมีค่อยถือตัวความเท่าไรเจ้าค่ะแต่โชคดีที่ได้ท่านจือเจ้ารักใครท่านพี่อย่าหัวเราะน้องนะเจ้าค่ะ <laughs> ใช่ถูกต้องเลย นี่ อุ๊ยอะไรกันน่ารักจัง ท่านพี่นี่คือ ข้าจำได้ว่าตอนเด็กน้องชอบทานน้ำตาลปั้น มาข้าจึงซื้อมาให้เจ้าน่ะ ไม่เจอกันหลายปีแต่ท่านพี่ก็ยังจำได้ว่าเพ่ยๆชอบอะไร <laughs> คุณชายซื้อให้หญิงแต่เพียงผู้เดียวบ่าวก็อยากได้เจ้าค่ะ ซันเลอร์นะนางเหมยซิน รบกวนท่านพี่พาน้องไปซื้อน้ำตาลอีกปั้นนะคะหานเอ๋ยอยากได้อีกนึงได้กลับบ้านด้วยเจ้าค่ะเออมีกันทุกคนไปแน่อ๋อมีเป็นแน่น้ำตาลได้ได้เดี๋ยวพี่พาน้องไปซื้อทั่วเมืองเลย กราบสวัสดีท่านนาเจ้าค่ะ มาถึงบ้านผู้แล้วตอนนี้เข้าไปดูเถิดไม่ได้เจอกันหลายปีเดี๋ยวนี้เป็นผู้ใหญ่กันหมดแล้วนะ เสี่ยหูหยินเสี่ยหูหยินนะเพ่ยเพ่ยเจ้ามาที่นี่ครั้งแรกนะจึงบอกเสี่ยวจิ้นไปรับทุกคนแต่ว่าจะกลับมานานมากเกิดขึ้นอะไรขึ้นระหว่างทางหรือเปล่า เพราะนี่เป็นครั้งแรกที่เพ่ยเพ่ยมาเปี้ยนจินและสงสัยทุกอย่างแล้วท่านขอให้ท่านพี่เสี่ยวจินช่วยข้าไปเที่ยวรอบเมืองเจ้าค่ะท่านแน่น้องสาวทำไมเรียกลูกเช่นนั้นกันขอรับ ใช่แล้วนี่เพิ่งกระพริบตาเองเด็กทุกคนตอนนี้ก็โตกันหมดแล้วสินะ โตเป็นสาวแล้ว โนตมเป็นกองเลยนะ ได้ท่านจีดาวชื่นชมก็ดีแล้วดูเจ้าสิ และหันมามองน้องสาวคนดื้อของเจ้าสิต่อไปนี้เจ้าจงสอนน้องให้มากๆนะ ท่านนาก็ชมมากไปแล้วเจ้าค่ะเพียงงานฝีมือเล็กน้อยเองคงไม่อาจจะเทียบได้กับ น้องสาวของที่นี่ ท่านแม่น้องเอิกเดินเดินทางมาไกลให้น้องได้พักผ่อนเถิด ได้ได้น้าได้เตรียมเสื้อผ้าใหม่ไว้หลายชุดเจ้าจงไปอาบน้ำรับพักผ่อนเถิดนะ เก้าค่ะท่านนา ว้าวบ้านท่านนาใหญ่จังโตมโหฬารจังเลยเนี่ย ดูสิ วิ่งเข้าบ้านเข้าเหมือนบ้านตัวเองเลยเนี่ย เลือกชุดสิเลือกชุดไหนดีนะ นายหญิงเจ้าค่ะนี่คือชุดเจ้าค่ะเชิญเลือกได้ตามสบาย สาวใช้เหรือเนี่ย ดูสิ ว้าวชุดนี้สวยไปมิสไปมิสยูนิเวิร์สได้เลยนะเนี่ยชุดนี้ว้าวสวยอุ้ยมองทางไหนก็สวยใสยิ่งใสยิ่งสวยสาวหวานขนาดนี้เพ่ยๆเอาชุดนี้ดีกว่านะ วิ่งไปให้ท่านพี่ดูดีกว่าวิ่งไปเลยค่ะ <laughs> และแล้วเพ่ยๆก็วิ่งลงไปไปหาคุณชายอย่างแสนแหลน มาแล้วมาแล้ว ว้าวนายหญิงน้อยแต่งหน้าเพียงนิดเดียวนี่นิดเดียวเหรอเนี่ย ก็งามเชียวแล้วเชียวถึงว่าทำไมชายใดถึงได้หลงไหล
โอ้สวยสวยสวยจนตลบเลย
เห็นเซี่ยวเหวยจิ้นสับสนอย่างนั้นข้าต้องทำยังไงดีนะ <laughs> กลั่นแกล้งท่านพี่ดีกว่าเห็นฉัน ท่านพี่ว่าน้องแต่งตัวเป็นยังไงบ้างคะ
สวยมาก สวยไปหมดเลยสวยสมดเช็ดเลยนะคะน้อง
<laughs> ท่านชายนายหญิงน้อยก่อนอีกแล้วค่ะโยนแจกันเซรามิกของนายท่านทิ้งเลย
เฮ้อไม่ต้องห่วงเจ้าไปเก็บกวาดเถอะเอาอีกแล้วน้องคนนี้
เป็นหานเอ๋อ
เสี่ยวหานดื้อมากหลายวันนี้ท่านพ่อท่านแม่ก็หนทางการสั่งสอนเธออีกสองสามวันจะมีนางกำนัลจากวังมารับตัวน้องข้าเข้าวังโอ้ยอ่านไม่ทัน
น้องเข้าใจนิสัยของหานเอ๋อเป็นอย่างดีให้น้องไปพูดกับหานเอ๋อให้เจ้าค่ะ
และแล้วเพยเพยก็วิ่งไปหาหานเอ๋อ อันนี้คือสระบ้านท่านพี่เลยเนี่ยโอ้โห เวอร์วังอลังการมาก
อืม ยิบไปเถอะ
รับบทนางโศกหนึ่งมา
ออกไป ข้าจะคุยกับนาง พี่ชายเคยพูดว่าจะช่วยพาคนดีมาให้น้องไม่อยากให้น้องมีความรักเหมือนในนิยาย หากการเข้าวังครั้งนี้จะรับพระกรุณาธิคุณขึ้นเป็นกุ้ยหล่อนแล้วจะทำอย่างไร
จะขึ้นเป็นกุ้ยเหลินเลยเหรอสวยแค่นี้นะ
ไม่ได้ข้าต้องไปหาท่านพี่ให้คนนั้นนั้นนี้ อ้าว ใครอ่ะจะไม่ได้ จะเป็นท่านพี่ไพ่ๆใช่หรือไม่
นางหอยจำฉันไม่ได้เหรอ
ปรับใจก่อนนะเหตุนั้นเออโมโหเช่นนั้นข้าต้องทำยังไงดีนะ ปรับใจเหตุใดหานเอ๋อไม่อยากรับตำแหน่งหรือ ตอนนี้ไม่รู้ฮ่องเต้หน้าตาเป็นเยี่ยงไรหากว่าหน้าตาขี้เหร่ล่ะข้าจะต้องอยู่ด้วยทั้งชีวิตหรือ พูดถึงฮ่องเต้พี่จำได้ว่าท่านพ่อเคยบอกว่า ฮ่องเต้น่ะทรงพระหล่อเหลาเอาการมากเลยนะ เมื่อกลับมาท่านบอกว่าท่านเป็นทรงพระหล่อล่ำบึกมากเลยน้องจะต้องไม่ผิดหวังแน่นอนไม่ใช่คนขี้เหร่หรอก ไม่ต้องกังวลนะแม้พระองค์ท่านขี้เหร่แต่ถ้าไม่สามารถอยู่ด้วยกันตลอดชีวิต เรื่องรับตำแหน่งนี้ก็ไม่มีความหมาย บทโศกนะคะดอกเป็นได้เป็นกุ้ยเหลินบุญ หืมเธอแล้วนะจ๊ะแหมเอาน้องบทลืมตัวลืมตัวไม่ได้หรือ จริงหรือกันพี่สาวก็ชอบน้องหานเอ๋อหรือเจ้าคะ จ้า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 แน่นอนอยู่แล้วดูน้องสินี่สวยขนาดนี้แต่งหน้าเหมือนจะไปเล่นงิ้วเลยน้ำตาลปั้นพี่สาวยังจำน้ำตาลปั้นได้อยู่ใช่ไหมต้องจำได้สิน้องหันเอ๋อไม่ต้องห่วงหรอกนะจากนี้ไปพี่จะดูเป็นเคียงข้างน้องเองนี่จางหันเอ๋อไม่ได้อีกแล้ว อีกสองวันจะเป็นวันที่ข้ากับฮันเอ๋อออกจากบ้านอ้าวยังไม่ทันสองวันเลยวันที่เก้าเดือนกุมภาพันธ์เกี้ยวรับตัวเจ้าสาวมารับที่ตำหนักเซี่ยคึกคักกันไปทั่วเสียงแสดงความยินดีกันเฉลิมฉลองกันคึกคักทั่วหน้า ปังปังปัง เกี้ยวมาแล้ว นายหญิงเจ้าค่ะเกี้ยวพระราชวังมาถึงแล้วแม่นมก็รอรับแล้วเจ้าค่ะ เลิกดีมาแล้วออกเดินทางเถอะลูก เดินมาแล้ว ท่านแม่ ท่านแม่ อย่างนี้ไม่ได้ตอนนี้จะอยู่ในฐานะใหม่แล้วกล่าวว่าเช่นนี้ไม่ได้หรอกนะ ท่านแม่เหตุใดจึงไม่เจ้าค่ะลูกสาวกลับแล้วท่านพ่อท่านแม่หากท่านแม่มีอยู่บ้างแล้วแต่ฮันเอ๋อไม่อาจได้อยู่ดูแลท่านท่านแม่โปรดดูแลตัวเองดีๆนะเจ้าค่ะ ไปเถิดนะเจ้าได้เป็นถึงกุ้ยเหลินเป็นถึงพระสนม อย่าเสียใจไปเลยลูก ให้แม่ได้อยู่ดีกินดีอยู่ที่บ้านนี้ก็เพียงพอแล้วต่อไปนี้จะไม่มีแม่อยู่ด้วยลูกต้องดูแลตัวเองดีๆนะ ท่านพี่ ไม่มีทางไม่มีท่านพี่อยู่ด้วยก็ต้องเชื่อฟังนะไม่มีท่านพี่อยู่ด้วยก็ต้องเชื่อฟังแม่นมและท่านพ่อท่านแม่นะไม่ใช่น้องอยู่กับพี่สาวน้องต้องการพี่สาว เด็กโง่เอ้ยข้าเข้าวังไปเป็นพระสนมนะ รอถึงฤดูใบไม้ผลิพี่จะกลับมาหาเจ้า คิดถึงท่านพี่ข้าเหลือเกินท่านพี่ป่านนี้จะเป็นยังไงท่านพี่พวกเราไปเถิด จ้าจ้าจ้าไปเถิด เอาลืมลืมจ้าอืมไปเถิด แม้จะต้องจากลากันในวันนี้ การจากลานี้ใช่การจากลากันตลอดไปไม่ เราจะได้พบกันใหม่ในไม่ช้านี้แหละ เมืองปี้จิงเริ่มเข้าสู่ฤดูใบไม้ผลิแล้ว พี่สาวน้องกลับมาแล้ว แต่ท่านพี่ล่ะ ท่านอยู่ที่ใดกัน พี่สาวของข้า จบ ประตูเมืองฉิงหวา นี่สินะวังหลวง ข้ากับฮันเอ๋อต้องแยกกันหน้าประตูฉิงหวาเพราะฐานะตำแหน่งต่างกัน รอดูแลกองพระภูษามาให้คำแนะนำก่อนเถิดนะ และแล้วต่อจากนี้ก็จะเป็นเรื่องราวของตัวละครของเรานะจ๊ะ ก็จะเป็นแบบตัวของเราของเราถ้าตัวผู้หญิงเนี่ยก็คือจะเป็นรับตำแหน่งที่กองพระภูษา แล้วก็นางก็จะไต่เต้าขึ้นไปเป็นขุนนางและเลื่อนยศและดำเนินเรื่องในบทต่อๆไป โปรดติดตามตอนต่อไปกันได้จ้า